สำหรับชาวราศีพฤษภที่รักความมั่นคงและความสุขสบาย เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณไม่ควรพลาด หลังจากผ่านความผันผวนมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา ในที่สุดจักรวาลก็เตรียมมอบของขวัญพิเศษให้กับคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีพฤษภ เมื่อวันที่ เจ็ด ดาวที่ส่งผลต่อความไม่คาดคิด จะออกจากราศีของคุณหลังจากอยู่มาถึง เจ็ด ปีเต็ม ระยะเวลาที่ผ่านมานี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความมั่นคง เหมือนกับเรือที่ลอยไปลอยมาในมหาสมุทรโดยไม่มีเข็มทิศ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเสมือนการปลดล็อกพลังใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง จินตนาการถึงนักแสดงละครเวทีที่เตรียมตัวอยู่เบื้องหลังม่านมา เจ็ด ปี และในที่สุดก็ถึงเวลาขึ้นเวทีแสดงความสามารถอันแท้จริง นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความท้าทายหรือความยากลำบากล้วนเป็นการฝึกฝนให้คุณเก่งกาจและพร้อมสำหรับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า ด้านการงาน โอกาสทองที่รอคุณอยู่ ในด้านอาชีพการงาน คุณอาจจะเปลี่ยนเส้นทางการอาชีพได้อย่างรวดเร็ว ไปสู่สิ่งที่น่าพึงพอใจมากขึ้น หรือเติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงพลัง และมีชื่อเสียงที่สุดในวงการของคุณ เดือนนี้การงานของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่น่าตื่นเต้นมาก วันที่ สิบ เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากในเดือนนี้ อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มวางแผนเรื่องการเดินทางกลับบ้าน หรืออาจเป็นการเตรียมตัวกลับไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย หรือบัณฑิตศึกษา การจบงานเขียน หรือเรื่องราวในฐานะผู้ผลิตสำหรับทีวี หรือการจัดการเรื่องการนำเข้าส่งออก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือเรื่องตรวจคนเข้าเมือง วีซ่าหนังสือเดินทาง การอยู่อาศัย หรือเรื่องสัญชาติ ลองจินตนาการถึงนักธุรกิจหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มต้นด้วยร้านกาแฟเล็กๆ และในเดือนนี้ได้รับโอกาสขยายกิจการเป็นเครือข่ายที่ใหญ่กว่า หรือนักเขียนที่เขียนนวนิยายมาหลายปี และในเดือนนี้ได้รับข่าวดีว่าผลงานของตนจะได้รับการตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ชั้นนำ นี่คือลักษณะของโอกาสที่กำลังรอคุณอยู่ สำหรับโครงการในงานศิลปะการสื่อสารช่วงสิ้นเดือนที่แล้ว และต้นเดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้น หรือหากเสร็จแล้วก็เป็นเวลาที่ดีในการเปิดตัว หากคุณทำงานด้านการสื่อสาร การตลาด หรืองานสร้างสรรค์นี่อาจเป็นช่วงทองของคุณ ด้านฟ้า ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่แท้จริง ในฐานะชาวราศีพฤษภ คุณถือเป็นหนึ่งในราศีที่มีเสน่ห์ด้านการเงินใหญ่ของจักรราศี พร้อมกับราศีพิจิก ราศีกรกฎ และราศีมังกร ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับทักษะการจัดการเงินของคุณ หลังจาก เจ็ด ปีของความผันผวนทางการเงิน ในที่สุดการเงินของคุณก็จะมีความมั่นคง วันที่ เจ็ด ดาวที่นำความกระจัดกระจายจะออกจากราศีของคุณ และเข้าสู่ตำแหน่งด้านรายได้และความมั่นคงของคุณ การแสดงตัวอย่าง สี่ เดือนนี้ จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน จะผลักดันให้คุณสำรวจวิธีการหาเงินและการออมที่ไม่เป็นแบบแผน คิดถึง solution ที่ใช้เทคโนโลยี กิจการเสริม และการลงทุนที่ฉลาดที่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ เดือนนี้คุณจะเริ่มเข้าใจความหมายของความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่มันคือความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัย ที่เกิดจากการรู้จักคุณค่าในตัวเอง ลองนึกถึงศิลปินที่เพิ่งค้นพบว่าผลงานของตนมีมูลค่ามากกว่าที่คิด หรือเจ้าของกิจการเล็กๆ ที่เพิ่งรู้ว่าไอเดียของตนสามารถขยายไปยังตลาดใหม่ๆได้ วันที่ สี่ จะเป็นวันที่น่าตื่นเต้นนะ เป็นพิเศษสำหรับการเงินและการลงทุน เมื่อดาวที่ปกครองคุณจะร่วมมือกับดาวแห่งความไม่คาดคิด ส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ใหม่ น่าตื่นเต้น ในด้านความรัก การเงินหรือทั้งสอง โอกาสทางการเงินอาจมาผ่านเครือข่ายทางสังคมของคุณ หรือแม้แต่จากเรื่องความรัก ด้านความรัก คนโสดสายพฤษภขีดตรงไปเลย เพราะคุณอาจจะหลงไหลในความรักที่เปลี่ยนชีวิต ที่คุณอาจไม่เคยรู้สึกมาเกือบเจ็ดเดือนที่ผ่านมา นี่อาจเป็นความรักแห่งชีวิต หรือการเชื่อมต่อจากชาติที่แล้ว วันที่ สี่ จะเป็นวันที่โดดเด่นสำหรับความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือเดินทางไปไหนก็ตาม เมื่อดาวประจำราศีของคุณจะอยู่ใกล้กับดาวแห่งความตื่นเต้น ทั้งสองอยู่ในราศีพฤษภ ดังนั้นวันนี้ล่าตื่นเต้น จึงมีชื่อของคุณเขียนอยู่ทั่วทั้งวันเลย ความรักในเดือนนี้เป็นการเผาไหม้อย่างช้าๆ เริ่มต้นด้วยการสัมผัสมือ การมองตากันนานๆ และอาจเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับค่านิยมของคุณก่อนที่เสื้อผ้าจะหลุดออก หากคุณกำลังออกเดท คุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังคัดเลือกผู้คนด้วยเกณฑ์ที่จริงจังขึ้น พวกเขามีชีวิตที่เป็นระเบียบเพียงพอสำหรับคุณหรือไม่ พวกเขาสามารถให้ความสม่ำเสมอได้หรือไม่ หรืออย่างน้อยความซื่อสัตย์ อย่าประนีประนอมกับเคมีที่ไม่มีการเชื่อมต่อ ลองนึกถึงการเจอบางคนที่คาเฟ่เล็กๆ ขณะที่คุณกำลังอ่านหนังสือ พวกเขาเข้ามาขอยืมเก้าอี้ และการสนทนาสั้นๆนั้น กลายเป็นการพูดคุยกันเป็นชั่วโมง เกี่ยวกับความฝัน ความเชื่อ และแนวทางการใช้ชีวิต หรืออาจเป็นการได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอมานาน และพบว่าความรู้สึกเก่าๆยังอยู่ แต่ตอนนี้มันแข็งแกร่งและลึกซึ้งมากกว่าเดิม ด้านความรัก คนมีคู่ ความลึกซึ้งใหม่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบมิติใหม่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะโสด ไม่ได้เดท หวังจะหาใครสักคน หรือแต่งงานแล้วแล้วก็โหยหาความสนใจพิเศษจากคู่ของของตน ชาวราศีพฤษภทุกคนจะได้เพลิดเพลินในวันนี้ วันที่เจ็ดจะมีพลังอีกครั้งที่เป็นพลังที่ทำให้คุณมองเห็นใครสักคนในแง่ที่ดียิ่งขึ้น นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่ครองจะค้นพบด้านใหม่ๆของตัวกันเอง เหมือนการเปิดของขวัญที่ซ่อนอยู่ภายใน ลองนึกภาพคู่รักที่แต่งงานกันมา ห้า ปี และในเดือนนี้พวกเขาตัดสินใจไปเรียนเต้นรำคู่ การค้นพบว่า partner ของตนมีความสามารถที่ไม่เคยรู้มาก่อน การเรียนรู้ที่จะเชื่อใจและเอาใจใส่กันในวิธีที่ใหม่ๆ หรืออาจเป็นการตัดสินใจร่วมกันลงทุนในบางอย่างที่ทั้งคู่ฝันมานาน เช่น บ้านหลังใหม่ หรือการเดินทางที่พวกเขาวางแผนมาหลายปี วันที่ ยี่สิบสี่ จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เมื่อความสนใจของคุณจะเปลี่ยนจากโลกภายนอกมาสู่โลกภายใน บ้านและครอบครัวของคุณ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน การตกแต่งบ้านหรือแม้แต่การวางแผนขยายครอบครัว ข้อควรระวังและคำแนะนำเตรียมเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจให้ให้ของคุณได้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะเราต้องเผชิญกับความผันผวนในเดือนนี้ เป็นช่วงเวลายาวนานที่เชิญชวนการเปลี่ยนแปลงและการแปลงร่างที่สำคัญ เมื่อ aspect ของ aspect ของ aspect ของ existence เหล่านี้กลับตาลปัตรอาจรู้สึกเหมือนกับไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เชื่อถือได้หรือมั่นคงอย่างแท้จริง ในระดับหนึ่ง นั่นอาจเป็นความจริง เพื่อต่อสู้กับสิ่งนี้ เริ่มฝึกฝนทักษะการปรับตัวและความยืดหยุ่นของคุณตั้งแต่ตอนนี้ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่หมายถึงการเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เหมือนกับต้นไม้ไผ่ที่แบนได้ แต่ไม่หัก คุณต้องเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น ปรับตัวเมื่อลมแรงพัดมา ใช้ช่วงเวลานี้เพื่อประเมินความสัมพันธ์ของคุณ กับคำว่า ความพอเพียง และจุดที่คุณอาจกำลังส่งมอบความรู้สึกมั่นคงของคุณ ให้กับภายนอก การเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถของตัวเอง จะเป็นกุญแจสำคัญต่อการสำเร็จในเดือนนี้ สรุป ก้าวสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจ เดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพฤษภ หลังจากประสบการณ์ที่ท้าทายมันหลายปี ในที่สุด คุณก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลของการเรียนรู้และการเติบโตเหล่านั้น จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะ step ขึ้นตามจังหวะของชีวิต คุณมีความเข้มแข็ง ความอดทน และปัญญาที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เดือนนี้จงเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ และอย่าลืมที่จะเพลิดเพลินกับการเดินทางไปสู่ความฝันของคุณ เพราะนี่คือเวลาที่ดาวดวงดวงเรียงต่อกันเพื่อสนับสนุนความสำเร็จของคุณอย่างเต็มที่